สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Garena Undawn นั่นเองนะครับเป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดแบบ Open World สามารถสร้างบ้านคราฟของได้นั่นเองที่นะตอนนี้เปิดให้ทดลองเล่นสำหรับคนที่ได้สิทธิ์ทดสอบใน store ประเทศไทยครับเดี๋ยวลองพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกภายในเกมนะครับบอกเลยว่ากราฟิกสวยมากแล้วก็ตัว map ใหญ่มากๆเลยนะครับนะ นี่ครับตัว map อันนี้จะเป็น map หนึ่งเฉยๆนะเวลาที่เราออกที่แผนที่โลกครับเนี่ยจะเป็น map ใหญ่ๆแล้วก็แบ่งเป็นเมืองเป็นโซนนะครับนี่มีทะเลทรายอะไรแบบนี้นะครับมีที่เป็นเกาะ ต่างๆอะไรแบบนี้ด้วยท่านผู้ชมครับตัวเนี้ยเวลาที่เรากดเข้าไปแต่ละโซนนะครับเช่นโซนที่ผมอยู่อ่ะมันก็จะมี map ย่อยๆที่เป็น map ใหญ่อีกนะครับเนี่ยอันนี้เป็น map ใหญ่นะแล้วก็เวลาไปไหนมาไหนก็จะมีในส่วนของตัวเขาเรียกอะไรเราสามารถเอา warp ได้ นะครับมันก็จะมีคำสั่ง warp เวลาที่เราเปิดในส่วนของตัวเสาที่เป็นป้ายรถเมล์อะไรแบบนี้นะครับพอเราเปิดแล้วนะครับเราสามารถ warp ไปในจุดที่มีป้ายรถเมล์อยู่อะไรแบบนี้นะครับให้เราเดินทางได้ค่อนข้างสะดวกนะครับในช่วงแรกก็ให้วิ่งเปิดป้าย ก็ดีนะครับสำหรับใครจะทำอะไรเนาะนะแล้วก็มีการตัดไม้ทำลายป่านะครับ ถ้ามีคนถามนะนี่ครับตัดได้ จริงๆก็ติด quest อยู่นะเดี๋ยวเราเล่นตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับตอนนี้ก็เหมือนจะมืดแล้วพอมืดก็จะมีพวกหมอกพวกซอมบี้ต่างๆมานะครับเนี่ยตัดไม้ ดูในแผนที่ด้านขวาบนได้เลยนะครับมันจะมีบอกอยู่นะตรงนี้มีต้นไม้อยู่นะครับตรงนี้มีในส่วนของตัวหินอยู่แบบนี้ เราก็มาตรงนี้ได้เช่นกัน นี่ แล้วก็ทำการเก็บหิน แบบนี้ครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูอีกนะครับอย่างเช่นตัวนี้เรามาแล้วมีอะไรนะครับเราดูในแผนที่ด้านขวาบนได้เลยนะมันจะมีรูปไอคอนอยู่นะครับอย่างเช่นตัวนี้ ก็มีในส่วนของตัว นี้ให้เก็บนะครับนี่ก็จะเป็นพวกผลไม้อาหารต่างๆนะครับมีหิน แล้วก็นะครับ เรามาดูเลย วิ่งมาดูนะครับ จะมีของให้เราเก็บเสมอ นี่ครับอย่างเช่นอันนี้จะแสดงเป็นรูปใบไม้ แล้วก็มาเก็บ ส่วนวิธีการเล่นนะครับนะตอนนี้มันยังมีภารกิจตัว quest อยู่ใช่ไหมครับก็เล่นตาม quest อย่างเช่นตัวนี้ quest บอกให้ทำการขุดแร่นะครับเราก็หาแร่เพิ่มเติมนะครับทำการขุดแร่จากหินนี่แหละท่านผู้ชม นี่ ทำการขุดเลย ปึ๊บ นี่เรียบร้อยครับ ตามหาเปลือกไม้นะครับจากต้นไม้เนาะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม ต้นไม้หาเปลือก นี่เหล่าซอมบี้นะครับ หนังทรงหนังสัตว์ เดี๋ยวเราทำการตัดต้นไม้เล็กๆตรงนี้ก่อน ตัดได้ปะเฮ้ยไม่ได้นะ บอกให้ตัด ทำการตัดตรงนี้ก่อน ปึ๊บ ตัดครับ นี่ เหมือนต้นหนึ่งก็จะมีโอกาสได้เปลือกอันหรือ2อันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราทำการล่าสัตว์เนาะล่าสัตว์ในแมปนี้ก็จะเป็นรูปเนื้อนะครับด้านขวาบนเนาะเป็นรูปเนื้อ นี่หมี ยืนทำอะไรลูกพี่ยืนทำอะไร แล้วก็ไปดูนะครับ ว่าเราได้หนังสัตว์มาหรือเปล่า อุ้ย เราปล่อยลูกเข้าไปนะท่านผู้ชมดูโหดร้ายจังวะ เราปล่อยลูกเข้าไป ดูโหดร้ายจังนี่กวางกวางกวาง จัดไปวัยรุ่น จะตกน้ำด้วย ได้หนังไหมเนี่ยได้แล้วนะครับ แล้วก็พยายามหาอีกนะ บางทีมันก็อยู่ฝั่งนู้นนะผู้ชม เราก็ต้องวิ่งไปหานะ มี NPC นอนอยู่ ปล่อยเข้าไป เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับแต่ระวังพวกซอมบี้ดีๆนะแต่ซอมบี้ตรงนี้มันยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่มันเป็นแมปเริ่มต้นภารกิจ เดี๋ยวหาของเพิ่มเติมก่อนนะครับ เก็บอันนี้เพื่อรับในส่วนของตัวไอเทมเพิ่มเติม โอเค เรียบร้อยนะครับหลังจากเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับมันจะมีตัวลูกศรบอกเห็นนะครับว่าให้เราวิ่งไปที่ NPC ตัวไหนหรือว่าให้เรากลับไปตรงไหนเช่นถ้ากลับบ้านนะครับ ถ้ามันไป ได้เลยนะครับหรือว่ามีจุดวาร์ปนะครับมันก็สามารถเอาวาร์ปไปได้เลย อะไรทำนองนี้นะครับ เดี๋ยวเรา กดวาร์ปทันไหมเนี่ย ถ้าไม่มีจุดวาร์ปนะครับเดี๋ยวมันจะ ขับรถหรือมันจะวิ่งไปให้ ถ้ามีจุดวาร์ปเดี๋ยวเขาจะวิ่งไปที่เขาเรียกอะไรป้ายรถเมล์นะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะทำการวาร์ปให้นั่นเอง ดูก่อนนะครับวิ่งไปไหน ดูนะครับ ตัว quest อ่ะมันจะวิ่งอัตโนมัติอยู่บาง quest นะครับหรือว่าบางสถานที่ที่เราจะวาร์ปอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับ เนี่ย มันก็วาร์ปให้ วาร์ปแบบเนี้ยมันก็จะไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งเลยนะ นี่ครับเรียบร้อยอันนี้บ้านของเรานะบ้านเวลาที่เรายังไม่ได้เข้ากิลนะครับมันก็จะมีบ้านอยู่บริเวณด้านนอกตรงนี้แหละอยู่ใกล้ๆแคมป์นะ ทีนี้เขาให้ทำการอัปเกรดบ้านอัปเกรดเลย นี่ระบบก็เหมือนหลายๆเกมนะครับตอนนี้เลเวล12แล้ว เดี๋ยวเรามาดูระบบบ้านบ้างการสร้างบ้านนะครับการ craft ของนะการสร้างบ้านถ้าสมมติว่าเราทำการ craft พวกสิ่งของต่างๆมาแล้วนะครับมันจะมีคำสั่ง เดี๋ยว ทำการปรับปรุงก่อน นี่แบบนี้ นี่ครับปรุงก่อน นี่แบบนี้ นี่ครับ อย่างเช่นถ้ามีของวางก็วางแบบนี้นะครับถ้าสมมติว่าเรา craft แผ่นไม้มาเรามา craft ที่โต๊ะ craft เลยนะครับ เราจะสร้างอะไรอย่างเช่นสร้างกำแพงนะครับ2อัน อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะ พอ craft เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการกดที่รูปค้อนนะ นี่ค้อน แล้วก็เอามาวางนะครับแบบนี้ผมว่าน่าจะเล่นกันเป็นอยู่แล้วนะง่ายอยู่ นี่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ส่วนโต๊ะ craft อื่นๆเนาะ ก็จะมีตัวนี้นะครับที่แบ่งเป็นประเภทครับอาวุธนะครับ มันจะมีอาวุธต่างๆนะครับ เราไปฟาร์มทรัพยากรมานะครับ แล้วก็ craft เนาะอันนี้อาวุธระยะประชิดนะครับ ระยะประชิด แล้วก็ในส่วนของตัว craft เกราะต่างๆ ก็มี เช่นกัน ก็มีค่อนข้างเยอะ แล้วก็ มันจะมีตัวนี้อีก อันนี้จะเป็นโต๊ะซ่อมนะครับ สมมติว่า ของที่เราใช้แล้วมันเขาเรียกอะไร ค่าความคงทนลดลงนะครับ หรือทนทานลดลงนะครับ แล้วก็เอาวัตถุดิบมาซ่อม เนี่ยใช้วัตถุดิบที่แตกต่างกันไปนะครับ วันนี้ใช้น็อต ก็ดูได้เลยว่าน็อตหาได้จากไหนนี่เขาจะบอกนะ วัตถุดิบรีไซเคิลนะครับ วิธีการอะไรแบบนี้ตัวเกมมันเป็นภาษาไทยอยู่แล้วนะ เล่นค่อนข้างง่าย นะครับ ตรงนี้ ส่วนที่ตัวเราอะครับ มีอะไรบ้าง ก็มีกระเป๋านะครับ นะมีกระเป๋า มีพวกสิ่งของต่างๆภายในตัวนะครับ ที่ตัวเราก็สามารถ craft ของได้นะ ให้กดด้านซ้ายล่างตัวนี้นะครับ นี่ตรงนี้ที่เป็นรูปค้อนเนาะ เราสามารถ craft พวกธนูพวกขวานอะไรแบบนี้ที่ตัวเราได้เลย craft พวกเหยื่อตกปลา นะครับ craft พวกยา เนี่ยลูกกระสุนต่างๆนะครับ แล้วก็ของต่างๆ อะไรแบบนี้ อันนี้ craft ที่ตัวได้เลยนะครับ ถ้ามี item นะ อันนี้ค่อนข้างดีเลย นะเดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นการใช้ชุดพยาบาลอะไรประมาณนี้ มีการอาบน้ำตกปลานู่นนี่นั่นนะครับ เดี๋ยวลองไป ลงแม่น้ำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเล็กน้อยแล้วกันนะ ในการว่ายน้ำเนี่ยครับ เราอยู่ที่แม่น้ำเราก็สามารถลงไปว่ายน้ำได้เนาะ ถ้าเรามีเบ็ดตกปลาเราก็สามารถมาตกปลาตรงนี้ได้นะครับ มันจะมีจุดตกอยู่นี่ครับว่ายลงมาในน้ำแบบนี้ได้เช่นกันเนาะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ใครสนใจก็ต้องรอตัวเต็มกันอีกทีนึงนะครับ เพราะว่านะตอนนี้มันทดสอบได้แค่คนที่ได้รับ ID Test เท่านั้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ